ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการ spoil นิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ 7 ฟันเฟือง งานเก็บกวาดพวกกอบบินที่สูญเสียหัวหน้าและเดินวนเวียนไปมานั้นไม่ยาก แขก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 เหล่ากอบบินวิ่งหนีแต่จินอูก็จัดการได้ในทันที กาก เมื่อเขาฆ่าตัวสุดท้ายเสร็จ ข้อความชวนให้อารมณ์ดีก็ลอยขึ้น เลเวลคุณเพิ่มขึ้นแล้ว เพิ่มด้วยเหรอ ผลสำเร็จเกินคาด ทำเอาสีหน้าของจินอูผ่องใส จินอูหย่อนเขี้ยวพิษของคาซังก้าที่เขาเช็ดคราบเลือดอย่างหมดจดกับพวกศิลาเวทที่ drop จากศพของกอบบินไว้ในคลัง แล้วเรียกหน้าต่าง status กิ้ง ชื่อซองจินอู เลเวล 27 อาชีพ ไม่มี ฉายา นักสังหารหมาป่า HP 5,114 MP 548 ระดับความเหนื่อยล้า 0 status พละกำลัง 72 ความแข็งแกร่ง 43 ความว่องไว 82 สติปัญญา 39 ประสาทสัมผัส 69 status point คงเหลือ 5 ลด damage กายภาพ 20% skill ติดตัวไม่ทราบ เลเวล max ความอึด เลเวล 1 skill เรียกใช้ เร่งความเร็ว เลเวล 1 กระหายเลือด เลเวล 1 ไอเทมที่ใช้ สร้อยคอของผู้เฝ้าประตู ระดับ A เลเวลใกล้ถึง 30 แล้ว โดยที่เขาไม่รู้ตัว พอได้เผชิญหน้ากับพวกกอบบินตรงทางเข้า dungeon แล้ว เขาก็ไม่ได้คาดหวังมากนัก แต่หลังจากฆ่าหัวหน้ากอบบิน เลเวลเขาก็อัพ1ครั้ง และเมื่อฆ่าพวกลูกน้องกอบบิน เลเวลเขาก็อัพอีก1ครั้ง รวมเป็นเลเวลเขาอัพถึง2ครั้ง โชคดีที่พวกตัวที่แข็งแกร่งอยู่รวมกันในห้องบอสทั้งหมด เดี๋ยวนะ จะเรียกว่าเป็นความโชคดีก็กระไรอยู่ ทางแยก3ทางกับระดับความยากของห้องบอส สมมุติว่าเหล่า hunter ที่อยู่เลเวลต่ำเดินปุ๊บปั๊บเข้ามาในห้องบอสด้วยความรู้สึกมั่นใจว่าตนเองฆ่ากอบบินได้ และเมื่อกอบบินโผล่ขึ้นอย่างกระทันหันก็อาจเกิดอุบัติเหตุเลวร้ายไปแล้วฮอบกอบบินนั้นต่างจากกอบบินมันไม่ใช่พวกที่จัดการได้อย่างง่ายดายขนาดนั้น แต่ก็มีบางครั้งที่จะได้เจอฮอบกอบบินใน dungeon ที่มีกอบบินปรากฏตัว เพราะพวกฮอบกอบบินไม่ค่อยปรากฏตัวแบบอยู่รวมกันเป็นฝูงบ่อยนัก ใน dungeon ไม่ค่อยคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สถานการณ์ที่อาจเป็นเรื่องโชคดี สำหรับใครบางคนอาจกลายเป็นความสิ้นหวังสำหรับใครอีกคนก็เป็นได้ ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นคือโล่หนึ่งเดียวที่สามารถป้องกันตัวเองท่ามกลางภัยอันตรายต่างๆได้ ดังนั้นจินอูจึงอยากแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ การเอาชีวิตรอดจากดันเจี้ยนที่เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติเกตแตกใกล้กับโรงพยาบาลที่แม่พักอยู่เล่า สมมุติถ้าบังเอิญเขาถูกพวกสัตว์ประหลาดลุมโจมตีขนาดเดินบนถนนเล่า ไม่สิ ไม่ใช่ว่าพวกสัตว์ประหลาดจะเป็นตัวปัญหาเพียงอย่างเดียว ฮันเตอร์เองก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสัตว์ประหลาดเลย ต่อให้มีหลายหน่วยงานคอยควบคุมดูแล แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเขาต้องมีพลังมากพอที่จะดูแลตัวเองได้ ฮันเตอร์มีข้อจำกัดในการแข็งแกร่งขึ้น แต่สำหรับเขานั้นไม่มีข้อจำกัด เขาสามารถเพิ่มค่าประสบการณ์ เก็บไอเทมไปพร้อมกับแข็งแกร่งขึ้น แบบไร้ขีดจำกัดเหนือหลักการใด แล้ววันนี้เขายังได้รับอีกหนึ่งวิธีเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มเติม นั่นก็คือ Rune Stone จินอูล้วง Rune Stone ที่เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อออกมา ข้อมูลของ Rune Stone ลอยขึ้นเป็นตัวหนังสือโฮโลแกรมเหมือนกับไอเทมอื่น Rune Stone ซ่อนร่าง ทำลาย Rune Stone เพื่อดูดกลืน skill คนที่ไม่รู้จักอาจมองว่ามันเป็นเพียงก้อนกรวดที่สลักตัวอักษรประหลาดเท่านั้น แต่นี่คือสิ่งที่ไม่ว่า hunter rank ไหนเห็นเป็นต้องตาลุกวาว เพราะ hunter high rank จะเก็บมันไว้ใช้งาน ส่วน hunter low rank จะขายมันให้กับ hunter high rank โดยเฉพาะ Rune Stone ที่บรรจุ skill หายากอย่างซ่อนร่าง ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ถ้านำไปฝากขายตามตลาดประมูลสินค้าแบบเป็นทางการ ก็จะได้รับเงินอย่างน้อยหลายพันล้าน ส่วนที่ตลาดมืดนั้นจะได้รับมากกว่านั้นอีกหลายเท่า สาเหตุที่ตลาดมืดให้ราคาแพงกว่ามีเพียงข้อเดียว คือเพราะแทบไม่มีการบันทึกอย่างเป็นทางการหลงเหลืออยู่เลยว่าใครนำเงินจากที่ไหนมาซื้ออะไรไปบ้าง การมี skill ที่ซุกซ่อนไว้ก็เหมือนกับการมีอาวุธอันทรงพลังติดตัวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น เหมือนที่คังเทซิกเคยปกปิด skill ซ่อนร่าง หากว่า status ประสาทสัมผัสของเขายังไม่สูงมาก แผ่นหลังของเขาก็อาจถูกโจมตีชนิดหนีไม่พ้นไปแล้ว พอคิดเช่นนั้นเขาก็ขนลุก ไม่ขายดีกว่า เพราะเงินค่อยหาตอนไหนก็ได้ อย่ามัวลุ่มหลงกับผลประโยชน์ที่เรียกว่าเงินทองตรงหน้าตอนนี้เลย เวลานี้การแข็งแกร่งขึ้นนั้นสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ความจำเป็นของซ่อนร่าง skill หายากซึ่งมีประโยชน์อย่างสูงนั้นไม่ต้องพูดให้มากความ ก้อนหินนี้ก้อนเดียวมีมูลค่าเท่ากับบ้าน ไม่สิ อาคารหลายหลังเลย จินอูเดินหน้าลงมือทำเรื่องที่สุดจะคาดฝันเมื่อในอดีตทันที ทันทีที่ออกแรงกำมือ รูนสโตนก็แตกอย่างง่ายดาย ก๊อก พลังสีแดงที่ไหลออกมาจากทางรอยแตกของรูนสโตน ค่อยๆเลื่อนไหลรอบตัวเขา เหมือนเช่นตอนที่ได้รับเวทฟื้นฟู เรียกว่าสีเปลี่ยนไปเท่านั้น จากสีฟ้าเป็นสีแดง อะไรก็ดี มันไม่ใช่ความรู้สึกที่เลวร้าย เมื่อพลังสีแดงหมุนรอบตัว ไหลผ่านจมูก เข้าแทรกซึมเข้าสู่ปอด อย่างเป็นธรรมชาติ เขาก็รู้สึกถึงพลังแปลกๆ ภายในร่างกาย ทันใดนั้นเสียงของระบบอันคุ้นเคยก็ดังขึ้น กิ้ง คุณได้เรียน skill ซ่อนร่างแล้ว คุณสามารถใช้ skill ซ่อนร่างได้แล้ว เจ๋ง จินอูดูดกลืน skill ได้สำเร็จ เขาประหม่าเนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เรียนรู้ skill ที่ใช้ runestone แต่แล้วกลับจัดการได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วกว่าที่คิด คราวนี้ก็ใช้ skill ซ่อนร่างได้แล้วสินะ ความรู้สึกที่เรียน skill หายากได้สำเร็จทำให้หัวใจเขาเริ่มเต้นโครมคราม ที่เขาว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น จินอูทดลองใช้ skill ทันที ซ่อนร่าง ร่างของเขาค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับที่เขาคิด มันถูกทำให้โปร่งใสทั้งหมด ตั้งแต่มือจนเท้า เขารู้สึกแปลกๆ เพราะไม่เห็นมือที่อยู่ตรงหน้า ถ้าทำแบบนี้แล้วจะเป็นยังไงนะ ขณะที่คิดเขาก็ลองเรียกหากิจ ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่ามือของเขาถืออะไรบางอย่าง น่าแปลกที่เขาเพียงแค่รู้สึกเท่านั้น แต่มองไม่เห็นมัน จริงๆแล้ว เขี้ยวพิษของคาซังก้าเองก็ติด skill ซ่อนร่างเหมือนกิจในมือของคังเทชิกเมื่อตอนนั้น กิจของคังเทชิกไม่ได้มีความพิเศษ แต่นั่นคือพลังของ skill ต่างหาก แล้วการซ่อนร่างมันจะติดได้ถึงขนาดไหนกันนะ พอเขาลองเก็บก้อนหินที่อยู่ตามพื้นมาถือไว้ มันก็หายวับไปกับตา แล้วอันนี้ล่ะ ติดไหม เขาลองทาบมือลงบนไหล่ของศพฮอบกอบบิน แต่ก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไร แสดงว่าการติด skill นั้นมีขอบเขต อย่างแรกเลย คือเขามั่นใจแล้วว่าเสื้อผ้าที่กำลังสวมใส่ หรือบรรดาสิ่งของที่สามารถถือได้นั้น ติด skill นี้ได้ ตอนนั้นเอง คุณใช้ mana หมดแล้ว skill ซ่อนร่างถูกยกเลิก เหอ จู่ๆการซ่อนร่างก็คลายตัว เพิ่งใช้ไปไม่กี่วินาที mana หมดแล้วเหรอ เมื่อครู่จินอูเพิ่งลองขยับตัวไปทางโน้นทีทางนี้ทีเพื่อปรับตัวกับสภาพล่องหนอยู่เลย เขาจึงเรียกดูรายการ skill จากหน้าต่าง status ด้วยสีหน้าฉงน skill ติดตัวไม่ทราบ level max ความอึดเลเวล1 skill ใช้งานเร่งความเร็วเลเวล1กระหายเลือดเลเวล1ซ่อนร่างเลเวล1สิ่งที่เขาต้องการคือข้อมูลของ skill ซ่อนร่าง ตัวอักษรลอยคว้างอยู่บนหน้าเขา กิ้ง skill ซ่อนร่างเลเวล1 skill เรียกใช้ มานาที่ต้องใช้ 200 อำพรางร่างกายและร่องรอยต่างๆของผู้ใช้ให้หายไปพร้อมกันชั่วขณะ ขณะคงสภาพซ่อนร่างจะสูญเสียพลังมานาอย่างต่อเนื่อง 10 หน่วยทุก 1 วินาที ใช้มานา 200 แล้วยังใช้อีก 10 หน่วยทุก 1 วินาที งั้นหรือ เฮ้อ มิน่าเล่ามานาถึงได้หมดไว MP 7/548 ช่างน่าเวทนาที่มานาเหลืออยู่เพียง 7 หน่วย ช่างต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงๆ ตอนนี้เขาครอบครองมานาได้สูงสุด 550 หน่วย หากซ่อนร่างหนึ่งครั้งก็เท่ากับว่าจะคงสภาพได้นาน 35 วินาที ถ้านำ skill อื่นที่ใช้มาคิดรวมด้วยก็แปลว่าเขาไม่อาจซ่อนร่างได้ถึง 35 วินาที จะว่าไปแล้วคาเทชิเองยังปลดปล่อยการซ่อนร่างภายในไม่กี่วินาทีเหมือนกัน ที่เขาทำเช่นนั้นไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผลเลย เขาอาจมีเวทไม่พอให้คงสภาพซ่อนร่างได้นาน หากคังแทชิ hunter high rank ทำได้เพียงเท่านี้แล้วล่ะก็ เหล่า hunter rank ต่ำคงใช้มันไม่ได้ ต่อให้ได้เรียน skill ก็ตาม ปัญหาอยู่ที่มานาสินะ เขาคอย up point ให้ status ทุกอย่างยกเว้นสติปัญญาเรื่อยมาจนถึงบัดนี้ แต่ปริมาณมานาไม่เคยเพิ่มขึ้นเลย นั่นแปลว่าถ้าอยากให้มานาเพิ่มขึ้น เขาก็ต้องเพิ่ม status สติปัญญา งั้นต้องทยอยเพิ่มแต้มให้สติปัญญาด้วยสินะ แต่เขาเสียดายที่ต้องใช้ point ค่าความสามารถไปกับ status ที่ไม่เกี่ยวกับการต่อสู้ เพื่อลองยืดระยะเวลาในการใช้ skill เดียว ถ้าเทียบกับ status อื่นแล้ว สติปัญญายังด้อยประสิทธิภาพเกินไป ไม่ว่าจะพละกำลัง ความแข็งแกร่ง ความว่องไว หรือประสาทสัมผัส เขาได้ทดลองประสิทธิภาพของ status ทั้งหมดนี้ได้ด้วยตัวเองแล้ว จินอูเห็นได้อย่างชัดเจนว่ายิ่งค่า status เพิ่มมากขึ้น เขาก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ทว่าแม้ตัวเลขของค่า status อย่างสติปัญญาจะเพิ่มขึ้นมาเพียงใด เขากลับไม่เห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ทั้งที่มันสูงกว่าตอนฉันอยู่เลเวล1ถึงเกือบ4เท่าด้วยซ้ำ ถ้าให้ฝืนค้นหาสิ่งที่เปลี่ยนไป ก็จะพบว่าปริมาณมานาเพิ่มขึ้น นั่นคือสิ่งเดียวที่เปลี่ยนไป แต่การสนใจแค่เรื่องนั้นแล้วจะทุ่ม point ให้มันเนี่ย ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน ถ้าให้ point กับ status อื่น ยังพอจะเป็นเรี่ยวแรงช่วยเขาได้บ้าง ดังนั้นสุดท้ายแล้วเขาจึงได้ข้อสรุปว่าจะเพิ่มปริมาณมานา ผ่านการอัพเลเวลต่อไป เขาหมายจะใช้ค่าประสบการณ์ไปอัพ status ที่ดีกว่านี้ point ค่าประสบการณ์เหรอ มาคิดดูแล้ว เขายังเหลือโบนัสอีก5 point ที่ได้รับมาเป็นรางวัลจากการทำ quest ฉุกเฉิน จินอูใคร่ครวญอยู่ครู่ว่าจะลง point ให้กับสติปัญญาดีไหม แต่สุดท้ายก็ยกให้พละกำลังกับความแข็งแกร่งไปอย่างละ2 point กับ3 point status พละกำลัง 75 ความแข็งแกร่ง 45 ความว่องไว 82 สติปัญญา 39 ประสาทสัมผัส 69 status point คงเหลือ 0 ลด damage กายภาพ 20% เลขหลักหน่วยลงท้ายด้วย 5 ช่างสะอาดตาเสียจริง ขณะที่จินอูกำลังยิ้มอย่างพึงพอใจนั้น คึม การสั่นสะเทือนภายใน dungeon รุนแรงถึงระดับที่เขาไม่อาจเพิกเฉย ครบ1 ชั่วโมงแล้วหรือ คราวนี้เขาไม่มีเวลาโอ้เอ้แล้ว จินอูปิดหน้าต่าง status เขาตั้งใจจะดึงเวลาจนกว่า gate ใกล้ปิด แต่หากทะเลถลายอยู่ที่นี่ก็จะไม่สามารถออกไปข้างนอก dungeon ได้ตลอดกาล ก่อนที่จินอูจะออกจากห้องบอส เขาหันกลับมามองรอบห้อง ศิลาเวทก็เก็บมาแล้ว เขาไม่ได้หลงลืมอะไร จินอูตรวจดูสิ่งของ แล้วหายตัววับไปตรงยังฝั่งทางเดิน คึม dungeon กระเทือนอย่างรุนแรงมากกว่าเดิมอีกครั้ง ราวกับย้ำเตือนเขาว่า gate กำลังจะปิดในไม่ช้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติมตอนนี้เรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว ทุกคนสามารถเข้าไปสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องของเราได้นะครับ ขอบคุณมากครับ